สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไป เก็บ เมล็ดผักชีลาวนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไว้ทำพันธุ์ไว้เพาะปลูก ครั้งต่อๆไปนะคะ ไปค่ะ ยายจะพาไปเก็บเมล็ดผักชีนะคะ เมล็ดผักชีลาวค่ะ ปลูกแล้วก็กินไม่ทัน กินไม่หมด เขาก็จะมีเมล็ดแก่ให้เรานะคะ แต่ที่สังกะสีปิดไว้นี่ก็คือปุ๋ยหมักของยายนะคะ เราปิดเก็บความชุ่มชื้นให้เขาค่ะ เขาจะได้ย่อยสลายให้เรานะคะ ถ้าหน้าปุ๋ยของเราแห้งแล้วก็มาฉีดน้ำ ให้เขาชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าแห้งเขาจะย่อยช้าค่ะ เราต้องมาลดน้ำเขานะคะ นี่ค่ะ ยายหมักใส่แปลงผักไว้นะคะ เพราะว่าในกล่องโฟมของยายเต็มหมดแล้วค่ะ หมักไว้เรื่อยๆค่ะ เวลาเราต้องการใช้เราจะได้มีปุ๋ยไว้ใช้นะคะ ปุ๋ยหมักใช้ดีค่ะ อันนี้คือปุ๋ยหมักใบก้ามปูนะคะ อันนี้ก็คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของยายค่ะ ยายก็ทำไว้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ใช้ดีมากค่ะ ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ลดปุ๋ยหมัก แล้วก็ผสม น้ำลดผัก ผักนี่เขียวงามขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ใช้ดีค่ะ หมักไว้เรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือผักชีลาวของยายค่ะ กินไม่หมดกินไม่ทัน เขาก็จะ แก่มีเมล็ดแก่ให้เรา เราก็จะเก็บพันธุ์ไว้นะคะ ปีต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อ ปลูกครั้งเดียวเก็บ เมล็ดพันธุ์ไว้เลยค่ะ ก็มีแก่ เมล็ดแก่แล้วก็เมล็ดอ่อนนะคะ เมล็ดที่เขายังไม่แก่ก็คือสีเขียวนะคะ เมล็ดที่แก่แล้วก็นี่ค่ะ เราก็จะมาตัดไว้นะคะ ไม่งั้นเมล็ดเขาจะร่วง ทิ้งนะคะ ที่ยังไม่แก่ก็ปล่อยไว้ค่ะ อันนี้ยายต้องรดน้ำไว้นะคะ ไม่งั้นเมล็ดเขาจะไม่สมบูรณ์นะคะ เวลาเราไปปลูกเขาก็จะงอกดีค่ะ ปลูกแค่ริมรั้วค่ะ มีพื้นที่นิดเดียว เดี๋ยวเราเก็บแล้วเราก็จะพรวนดินไว้ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ เราก็จะตัดเอาที่มันแห้งก่อนนะคะ นี่ค่ะเมล็ดที่แห้งใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์แล้วก็เก็บไว้เลยนะคะ ไปซื้อเขาก็ซองละสิบบาท เก็บไว้ปลูก ปีต่อไปค่ะ ยายก็จะตัดอย่างนี้แหละค่ะตัดเอาตรงที่มันแก่แล้วนะคะ อันไหนที่ยังไม่แก่ก็ ไว้ในแปลง ปล่อยให้เขาแก่ก่อน เราก็มาตัด ไว้ เราก็จะไปผึ่งลมให้เขาแห้งนะคะ แล้วเอามือขยี้ขยี้ค่ะ ผักชีลาว ลาวใส่แกงอ่อมหอมดีค่ะ ถ้าคนไม่ชอบก็ บอกว่าเหม็นเขียวนะคะ ถ้าคนไม่กินก็ บอกว่าเหม็นเขียวค่ะ นี่ค่ะ เม็ดที่แห้งแล้วเราก็ตัด เมล็ดผักชีลาวก็เก็บได้เยอะแล้วนะคะ เขาแก่ไม่พร้อมกันยายก็เก็บไม่หมดนะคะก็เหลือไว้ในแปลงค่ะที่ยังไม่แก่นะคะ ยายก็จะรดน้ำไว้เหมือนเดิมค่ะ ที่เราตัดมานี้เราก็จะไปผึ่งลมนะคะผึ่งลมผึ่งแดดแต่ไม่ ใช้แดดแรงมากนะคะ พอเราขยี้เมล็ดเขาออกมาแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะคะเก็บไว้ได้นานมากเลยค่ะเป็นปีๆเลยค่ะ เราก็จะมีเมล็ด พืชผักไว้ปลูก เรื่อยๆค่ะ ที่เหลือยายก็จะรดน้ำไว้เหมือนเดิมค่ะ รดน้ำไว้แล้วก็มาเก็บทยอยมาเก็บทุกวันเลยนะคะ ยายก็จะเอากรรไกรมาตัด แล้วก็เก็บไว้นะคะ จะได้ค่ะเราไม่ต้องไปซื้อเขานะคะมีเมล็ดพันธุ์ เราก็ต้องเก็บ ไว้ปลูกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ